อ้าวตอนนี้ก็หายใจออกท้องแฟบทำตามนะหายใจออกท้องแฟบให้มีความรู้สึกว่าเอาของเสียออกจากร่างกายออกให้หมดเชื้อโรคร้ายสารพิษร้ายเซลล์มะเร็งเซลล์ร้ายตัวเชื้อโรคร้ายที่มาเกาะกินเนี่ยให้ออกจากออกไปตามลมหายใจออกให้หมดแล้วก็ เอาราคะโทสะโมหะ ทิฏฐิมานะของเสียความไม่สบายใจความกังวลใจออกไปตามลมหายใจออกให้หมดสิ้นเรียกว่าเอาเวลาหายใจออกเอาให้มีความรู้สึกเอาของเสียออกจากกายและของเสียออกจากจิตใจให้หมด แล้วก็หายใจออกท้องแฟบซะก่อนแล้วหายใจเข้าท้องจะพองเอง หายใจออกท้องแฟบท้องไม่แฟบช่วยเอามือกดหน้าท้องก็ได้หรือก็แมวท้องช่วย ก็แมวท้องช่วยแล้วเวลาหายใจเข้าท้องจะพองเอง หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง เนี่ย ให้มีสติ ให้ให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองจะต่อเนื่องไม่ขาดสายอย่าให้วอกแวก หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง ให้มีสติระลึกรู้ อยู่กับลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเพื่อไม่ให้จิตใจวอกแวกวอกแวก ระหว่างนั้นน่ะก็อาจจะคิดเรื่องตอบปรุงแต่งแทรกซ้อน มาอย่างไรก็ตาม อย่าไปใส่ใจ ให้มีสติระลึกรู้อยู่กับหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองต่อให้เขาคิดแทรกซ้อนรุนแรงขนาดไหน จะระเบิดจะถล่มทลายก็ไม่ต้องละจากรู้ลมหายใจเขาออกไปยุ่งวุ่นวายกับความคิดนั้น ให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจเขาออก เขาจะคิดยังไงก็ได้แต่รู้ได้แต่รู้คือไม่ไม่ใช่ว่าละลมหายใจเขาออกไปรู้ความคิด แต่ให้มีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเขาออก ในขณะเดียวกันถ้ามีความคิดตอบปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลา แต่เขาต้องคิดอยู่แล้วโดยปกติจะต้องมีความคิดติดตอบปรุงแต่งแทรกซ้อน ระหว่างที่รู้ลมหายใจเขาออก แต่ก็สติสัมปชัญญะอย่าหลุดจากรู้ลมหายใจเขาออกหลงไปกับความคิดปรุงแต่ง เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ แล้วอย่าพยายามไม่ให้คิดตึกตองปรุงแต่ง อย่าไปยุ่งกับความคิดตึกตองปรุงแต่ง ให้มีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเขาออกเพราะธรรมชาติเนี่ยมันต้องคิดตึกตองปรุงแต่งแล้ว อย่าละจากความสติสัมปชัญญะที่รู้ลมหายใจเขาออกแล้วไปไล่ดับความคิดตึกตองปรุงแต่งหรือหลงไปคิดตึกตองปรุงแต่งซะเอง ให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจออกยาวหายใจเข้า หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย และระหว่างที่ สวด อธิษฐานจิตตามหลวงตานั้น ให้กั้นลมหายใจให้อยู่แล้วสวดจบแล้วกลืนลมกลืนน้ำลายลงท้องแล้วก็หายใจได้ อ้าว กั้นลมหายใจไว้นะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอให้ฐานจิตเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับพลังจิตที่บริสุทธิ์พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์ จากพระเมตตาอมิสมานจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะและบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วทั้งหมดโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ แล้วคือลมคือน้ำลายลงท้อง ไอ้ ถ้าชำนาญแล้วมันจะสวดเร็วกว่านี้ คือลมคือน้ำลายลงท้องก็เรียกว่า ปลุกเสกธาตุกินเอง ต่อไปอย่างเงี้ยท่านเวลาท่านจะปลุกเสกของอะไรท่านก็ เอาสมาธิไปจับไว้ที่นั่นแล้วก็ อธิษฐานแบบนี้ ระหว่างที่กั้นลมหายใจแล้วสวดเนี่ยให้มีความรู้สึกว่าลมเนี่ยมันกระจายออกไปทุกรูรูขุมขนทั่วตัวออกไปสู่อนันตจักรวาล ให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ในระหว่างที่มีสติระลึกรู้ลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองนั้น ภายในจิตใจเนี่ยมันก็จะคิดตึกตองปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลา ก็อย่าไปไล่ดับเขาและอย่าหลงไปติดไปกับเขา จะไม่ไล่ดับเขาหรือหลงติดไปกับความคิดตึกตองปรุงแต่งได้ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองตลอดเวลา ให้ผ่อนคลายนะไม่ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องกดไม่ต้องเครียดไม่ต้องบังคับ หายใจเข้าไปให้ ให้ท้อง สบายสบาย หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองสบายสบายไม่ต้องเกร็งกดโคนบังคับแน่นอย่างนั้น อ้าวกั้นลมหายใจไว้นะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอให้ฐานจิตเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับพลังจิตวิสุทธิพลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์จากพระเมตตามิมานจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ และบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำไปแล้วทั้งหมดโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ แล้วคือลมคือน้ำลายลงท้อง เกิดลมเกิดน้ำลายลงท้องแล้วก็ให้มีสติระลึกรู้ หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ในระหว่างที่มีสติระลึกรู้หายใจออกท้องแฟบหายใจท้องฟองภายในจิตใจก็จะคิดตึกตองปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลา ก็อย่า ละ สติสัมปชัญญะที่รู้ลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองแล้วหลงไปกับความคิดปรุงแต่งหรือไล่พยายามไปไล่ดับเขา อย่าไปหงุดหงิดรำคาญเขา ได้แต่ มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เอาอีกครั้งนะ กั้นลมหายใจไว้ขอให้ฐานจิตเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะ ขอให้ฐานจิตเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับพลังจิตที่บริสุทธิ์พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์ จากพระเมตตามิมานจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะและบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วทั้งหมดโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ แล้วกลืนลมกลืนน้ำลายลงท้องก็หายใจได้ ระหว่างที่กั้นลมหายใจอธิษฐานจิตเนี่ย ให้กั้นลมหายใจแล้วมีความรู้สึกว่าลมเนี่ยมันกระจายออกไปทั่วตัวทะลุรูคุ้มขนไป สู่อนันตจักรวาลทุกทิศทุกทางไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แล้วก็ให้มีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ระหว่างที่มีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองนั้น ภายในจิตใจก็จะคิดตึกตอบปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลาอันนี้เราดับก็ไม่ได้ได้แต่รู้เฉยๆได้แต่สักแต่ว่ารู้ โดยให้มีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ก็จะไม่หลงไปกับความคิดตึกตองปรุงแต่ง ให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจออก ท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองนะ เอาอีกบทหนึ่งบทปรับธาตุขันธ์ กั้นลมหายใจไว้นะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์สสารพลังงานความว่างธาตุรู้พลังจิตที่บริสุทธิ์พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์ จงแข็งแรงสมบูรณ์บริบูรณ์ สมดุลเป็นปกติตามธรรมชาติโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ แล้วกลืนลมกลืนน้ำลายลงท้อง ถ้าเชื่อมต่อโดยสมบูรณ์เริ่มจะมีอาการร้อนๆวุบๆวาบๆเวลาที่ฐานน่ะ หน้าจะแดงคอแดงมือเท้าปลายมือปลายเท้าจะแดงเลือดฝาดดีสมบูรณ์ จะอิ่มเอิบมากเลย อ้าวกั้นลมหายใจไว้นะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์สสารพลังงานความว่างธาตุรู้พลังจิตโดยสุดพลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์จงสมดุลเป็นปกติตามธรรมชาติโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ แล้วกลืนลมกลืนน้ำลายลงท้อง ให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองไม่ต้องท่องนะได้แต่ระลึกรู้เฉย ระหว่างที่มีสติระลึกรู้ลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง ภายในจิตใจก็ก็จะคิดถึงตอนปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลามันเป็นเรื่องปกติของขันธ์ห้า ถ้าไม่มีหลงไปยึดถือเขาไม่หลงติดไปกับเขาไม่พยายามไปไล่ดับเขาไม่หนีเขาไม่หงุดหงิดรำคาญเขามันก็จะไม่เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานก็จะไม่เป็นกิเลสในปฏิจจสมุปบาท เป็นแค่กิริยาการของขันธ์ห้าเท่านั้นไม่ได้เป็นโทษพิษภัยอะไร ให้กั้นลมหายใจไว้นะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์ธาตุพลังงานความว่างธาตุรู้พลังจิตที่บริสุทธิ์พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์จงสมดุลเป็นปกติตามชาติโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ก็คือลมคือน้ำลายลงท้องแล้วค่อยหายใจได้ ให้มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจออก ท้องแฟบลมหายใจเข้าท้องพองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายจิตเรียกว่าเป็นสมาธิ แต่แม้แต่เป็นสมาธิอย่างไรก็ตามจะมีภายในจิตใจก็จะมี ความคิดตึกตองปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติของขันธ์ห้า ถ้าไม่ทิ้งสติสัมปชัญญะที่ระลึกรู้ลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง หลงไปกับความคิดนึกตอนปรุงแต่งก็จะไม่เป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน หรืออวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังเป็นปฏิจจสมุปบาท หมุนวนไปหมกมุ่นกับไปในคุณคิดคิดหมกมุ่นหลงไปในติดไปในความคิด แต่แค่คิดถึงตอนปรุงแต่งธรรมดาไม่สติสัมปชัญญะไม่ขาด ความคิดตอนปรุงแต่งนั้นก็เพียงเป็นกิริยาการของขันธ์ห้าธรรมดาไม่ได้เป็นโทษพิษภัยอะไร ผลสำคัญคือสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ท่านได้กล่าวว่า อานาปานสติหรือลมหายใจการรู้ลมสติสัมปชัญญะระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยหรือเรียกว่าอานาปานสติเนี่ยเป็นยอดกรรมฐานหรือเป็นมงกุฎกรรมฐานในกรรมฐานสี่สิบอย่างเนี่ย อานาปานสตินี่เป็นมงกุฎกรรมฐานหรือเป็นยอดกรรมฐาน เพราะว่า มีสติระลึกรู้นี่จนถึงนิพพานเลย บทคุ้มครองตนเองนะ กั้นลมหายใจไว้นะ พุทโธพระอรหังพุทธังรักษาธัมโมพระอรหังธัมมังรักษาสังโฆพระอรหังสังฆังรักษาทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรเชื้อโรคร้ายสารพิษร้ายเซลล์มะเร็งเซลล์เนื้อร้ายใดๆมีมาอนัตตาศูนย์เปล่านะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ศูนย์หายไปด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะสัพพจิตโตปัจฉามิแล้วคือลมคือน้ำลายลงท้อง บทสวดพวกนี้มีอยู่ในไลน์แล้วนะมีอยู่ในไทม์ไลน์ก็มี อ้าวกั้นลมหายใจไว้นะ พุทโธพระอรหังพุทธังรักษาธัมโมพระอรหังธัมมังรักษาสังโฆพระอรหังสังฆังรักษาทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรเชื้อโรคร้ายสารพิษร้ายเซลล์มะเร็งเซลล์เนื้อร้ายใดๆมีมาอนัตตาศูนย์เปล่านะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ศูนย์หายไปด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะสัมปจิตโตปัจฉามิ นั่นคือลมคือน้ำลายลงท้อง อธิษฐานเสกธาตุกินเอง ขณะที่กั้นลมหายใจสวดเนี่ย ให้ กระจายลมที่กั้นไว้ออกไปทุกรูขุมขนไปทั่วอนันตจักรวาล ให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจ ออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ระหว่างที่มีสติระลึกรู้ลมหายใจ อยู่นั้นเนี่ยภายในจิตใจก็จะมีความคิดตึกตรองปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลา ก็อย่าขาดสติ หลงไปกับความคิดตึกตรองปรุงแต่งนั้นหรือว่าหลงไปพยายามไล่ดับความคิดตึกตรองปรุงแต่งหรือหนีความคิดตึกตรองปรุงแต่งไปอยู่กับใจสงบว่างเบาสบาย ดีอย่าไปหงุดหงิดรำคาญเขา ได้แต่สักแต่ว่ารู้เขาโดยให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่ลมหายใจเข้าออก อย่าทิ้ง สติสัมปชัญญะ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็หลุดไปรู้แต่จิตอย่างเดียวรู้ความคิดตึกตรองปรุงแต่งอย่างเดียวมันจะหลงติดไป ต้องให้มีสติระลึกรู้ลมหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองหรือสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกไว้ให้เป็นฐานไว้เสมอ เมื่อสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นฐานไว้เสมอแล้ว แม้แต่จะคิดตึกตรองปรุงแต่งแทรกซ้อนยังไงมันก็จะไม่หลงไปกับความคิดตึกตรองปรุงแต่ง และที่สำคัญเนี่ยอย่าทิ้งสติที่ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็หลงไปดูแต่ความคิดตึกตรองปรุงแต่งอย่างเดียวมันจะหลงติดไปโดยไม่รู้ตัว หายใจกั้นลมหายใจทีนะ พุทโธพระอรหังพุทธังรักษาธัมโมพระอรหังธัมมังรักษาสังโฆพระอรหังสังฆังรักษาทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรเชื้อโรคร้ายแสนพิษร้ายเซนมะเร็งเต็นเนื้อร้ายใดๆมีมาอนัตตาศูนย์เปล่านะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ศูนย์หายไปด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะสัมปจิตโตปัจฉามิ นั่นคือลมคือน้ำลายลงท้อง หลังจากนั้นก็ให้มีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงไม่ต้องหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพองอีก หลังจากนั้นให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวอย่างอิสระแล้วก็สักแต่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง และขณะที่สักแต่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงเนี่ย ภายในจิตใจก็จะคิดตึกตองปรุงแต่งแทรกซ้อนตลอดเวลาก็ สักแต่ว่ารู้จิตที่คิดนึกตึกตองปรุงแต่งตามความเป็นจริง จะสักแต่ว่ารู้จิตที่คิดนึกตองตามความเป็นจริงได้ ก็ด้วยมีสติสัมปชัญญะ อยู่ที่ฐานคือสักแต่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงถ้าไม่หลุดจากฐานเนี่ยก็จะไม่โผล่หรือไหลไปกับ จิตที่คิดตึกตองปรุงแต่ง ก็จะสามารถสักแต่ว่ารู้จิตที่คิดตึกตองปรุงแต่งได้ ดังนั้นถ้าสักแต่ว่ารู้กายสักแต่ว่ารู้จิตตามความเป็นจริงได้นั่นแหละคือนิพพาน ดังนั้นอานาปานสติจึงเป็นยอดกรรมฐานหรือเป็นมงกุฎกรรมฐานในสี่สิบกรรมฐานจนถึงขั้นนิพพานเลยคือสักแต่ว่ารู้ ทีนี้จิตนี่คืออะไรล่ะสักแต่ว่ารู้จิต ตามความเป็นจริงจิตก็คือผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะนี่แหละเขาจะคิดตึกตองปรุงแต่ง แม้แต่รู้ลมหายใจก็ออกแม้แต่รู้จิต ผู้ที่รู้จิตรู้ลมหายใจก็ออกทุกปัจจุบันขณะในเป็นตัวใหม่ตัวใหม่เรื่อยไปก็จะคิดตึกตองปรุงแต่งเรื่อยไปให้ปล่อยวางสักแต่ว่ารู้ผู้รู้ปัจจุบันขณะ ผู้รู้ที่ รู้กายผู้รู้ที่รู้จิตก็จะไอ้ผู้รู้ใหม่เนี่ยทุกปัจจุบันขณะก็จะคิดตึกตองปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะ แล้วก็ผู้รู้ที่คิดตึกตองปรุงแต่งเก่าก็จะดับไป แล้วก็ผู้รู้ใหม่รู้ลมหายใจใหม่ผู้รู้จิตใหม่ก็จะคิดตึกตองปรุงแต่ง ทุกปัจจุบันขณะก็สักแต่ว่ารู้ผู้รู้ใหม่ทุกปัจจุบันขณะเนี่ย สักแต่ว่ารู้ก็จะนิพพาน เรียกว่าข้ามผู้รู้ ก็คือข้ามผู้รู้คือจิตผู้รู้ปัจจุบัน รู้อะไรก็รู้กายแล้วก็รู้จิตหรือรู้อาการของจิต แล้วก็ผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะรู้จิตหรือรู้อาการของจิตก็จะคิดถึงตอนปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะ ก็ให้ปล่อยวางผู้รู้ กายผู้รู้จิตที่คิดถึงตอนปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะนั่นแหละเพราะจิตที่คิดถึงตอนปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะนั่นแหละคือจิต คือจิตอวิชชา ที่มีเราเข้าไปผสม เป็นจิตอวิชชาถ้าสักแต่ว่ารู้ เราที่เป็นผู้รู้ที่เข้าไปผสมทุกปัจจุบันขณะเนี่ย ก็จะพ้นจากจิตอวิชชาก็นิพพาน จะพ้นจากจิตอวิชชาก่อนตอนแรกก็ต้องสักแต่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ตามความเป็นจริงให้เป็นฐานไว้ให้เป็นเมนไว้เพื่อไม่หลงไปกับ ผู้รู้ที่คิดถึงตอนปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะได้แต่สักแต่ว่ารู้ได้